ป่าป๊าหลับตาไว้ก่อน ป่าป๊าหลับตาไว้ก่อน เอาไม่บีแป๊บนึงนะ แป๊บหนึ่งป่าป๊าต้องหลับตาไว้ก่อน
อะไร
ต้องหลับตาไว้ก่อน ป่าป๊า มานี่ต้องหลับตาไว้ก่อน อ้าวป่าป๊าดูขี้สิดูขี้ก่อนเร็วดูขี้ก่อน
โอ้โห เออ
เพิ่งหยิบโทรศัพท์แม่มาเลย
แป๊บนึงนะแม่เดี๋ยวผูกอันนี้ก่อน แล้วก็เซอร์ไพรส์ป๊าป๊า เมื่อกี้เราก็จะปิดไฟ
เหมือนโรงหนังเลยเนี่ย
นี่มาแล้ว
ร้องเพลง
Happy birthday to
You
Happy birthday
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you อ่ะน้ำผึ้งเป่าเป่าให้ป้าหน่อย เย้
ไป
อ่ะเปิดไฟ เก่งมาก
เงี้ยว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 หนูกินซีรีส์ก่อน
เออ โห
อ่ะอะไรของขวัญหนูให้ของขวัญอะไรแบบป้าโชว์โชว์ป๊าป๊า
ไหน
หนู
หนูเขียนว่าอะไร
เขียนว่าอะไร
หนูรักป๊าป๊าแอบ
อ๋อ
รักป๊าป๊าแอบ
อ๋อ
แล้วอะไรอีก
นี่อันนี้ของป๊าป๊าแกะแทนป๊าป๊าหน่อยเร็ว แกะแทนป๊าป๊าหน่อย
แต่แป๊บนึง
เออเอาเดี๋ยวน้ำผึ้งอันนี้ของน้ำผึ้งเดี๋ยวป๊าเก็บไว้ก่อนยังไม่แกะแกะอันนี้ก่อน
แกะนี่เราค่อยแกะนะ
เออ
อันนี้หนูอยากดู
ดูดีได้ป๊าได้อะไรมาจะฉีกเลยไม่เป็นไร เดี๋ยวเค้กอาจจะ เค้ก
มันเป็นเค้กเหรอ
เอาเค้กออกไปก่อนดิ เค้กเอาไปตั้งที่ห้องร้านที่นู่นห้องครัวก่อน เอออันดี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  ปิดดีดี เออ เอามาแกะ
มันเป็นเค้กเหรอ หรือว่าเป็นกล่องอะไร
เอ๊ะป๊าป๊าจะได้อะไรมาเนาะ สรุปอันนี้วันเกิดป้าหรือวันเกิดลูกเนี่ย
วันเกิดป้า
อ๋อเหรอ
จำไม่ได้อยากให้แกะเองเลย ถ้าแกะจำไม่ได้อยากให้แกะเองใช่เลย
นี่ลูกสาวเขียนรักพ่อเอก ระบายสีเองนะ
อือฮึ
ระบายสี
อ๋อ
ได้แล้ว
โอ้ เอาแกะออกเอาแกะ
ตลาดแยกบางโพ ตลาดแยกบางโพ
ไหนตรงไหน
ไม่เจอตลาดไม่มีอะไร
จับดิ
อืม ไม่มีไม่มีไม่มีนะแค่นี้ก่อนนะ
ฉีกมันเลย
มันต้องฉีกเดี๋ยวมันทางนี้ อืม
อุ้ยอะไรเนี่ย
อืม
เฮ้ยรองเท้าของป๊าป๊ารองเท้าของป๊าป๊า
มันถึงไงเอ้ารองเท้าของใคร
ให้เดี๋ยวเป็นของป๊าป๊า
ใช่เหรอทำไมคู่มาเล็กอะแล้วป้าใส่ได้ไงแล้วป้าใส่ได้ไหมเนี่ย
หนูรู้แล้วเป็นของหนู
เอ้าทำไมเป็นของน้ำผึ้งอ่ะมันเกิดของป๊าป๊านะ
เจ้าป๊าป๊าบอกว่ามันนันเด็กอะ
เออ แล้วสรุปแล้ววันเกิดป๊าป๊าแต่เป็นของหนูอ่ะ ก็ต้องเป็นของน้ำผึ้งแล้วใช่แล้วใช่ไหม
มีอีก
ฮะ
ข้างนี้ไม่มีละ
โอ้คู่ใหญ่มาก
ไหนลองซื้อใส่ดิน้ำผึ้งใส่ดิ
เดี๋ยวกัน
เออ
มันมีจิ๊บ
นิ่มป่ะ
นิ่มมาก
เออมีซิปค่อยๆลูบระวังโดนเนื้อเอออ่ะใส่เดิน
ได้อยู่พอดีมากพอดี
พอดีด้วยพอดี อ่ะไปยืนตรงหน้าทีวี เดิน ว้า
อือหือ
<laughs> เอาถอยหลังหน่อย
คู่ใหญ่
หนูทำเมื่อวาน
อ่า ทำเองหมดเลยใช่ป่ะระบายสีเองด้วยเขียนเองด้วย
ทำเองหมด ใช่
อ่ะแกะอ่ะ
ใช่ ทำทุกอย่างเอง
อืม
ทำอะไรก็ทำเอง
ไหนมีอะไรให้ป๊า
ไม่ตาค่ะ
อ๋อเป็นการ์ดเหรอนึกว่าให้กล่องดินสอป๊า
เอา
โอ้โหมีใส่กล่องไว้ด้วย
ไปกอด
ไหน
ตั้งแต่มา แต่มาหน้านี้
อืม อืม อื
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
ม อ่ะไหนไหนอธิบาย อ่ะ
ดักปะป๊า
อ๋อนี่เขียนว่ารักป้าป๊าเหรอ
ปะป๊าอันนี้ตัวปะของป๊าป๊า
อ๋อ อันนี้ตัวป๊า
อันนี้เป็นหัวใจของป๊าป๊า
อ๋อนี่หัวใจป๊าป๊ามี5 ดวงเลยเหรอโอ้มีดวงเดียวก็พอแล้วให้น้ำผึ้งหมดเลยดวงเนี้ย
ห้า
หืม ดีป่ะ
ไม่ป๊าป๊าเอาไปเลยให้
เออ
ให้ไป
เออ
แต่ฟ้าไปแบบนั้นแหละ
อืม
แต่ก็เคยแกะออก
ทำการ์ด